โชติกะเศรษฐี ผู้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องตอนสอง เมื่อคนทั้งหลายน้อยลงแล้ว พระเจ้าพิมพิสารจึงได้เสด็จไปพร้อมด้วยข้าราชบริพาร เมื่อไปถึงซุ้มประตูที่หนึ่ง หญิงรับใช้ได้ถวายการต้อนรับ โดยถวายมือให้แด่พระราชา เพื่อนำพระองค์เสด็จเข้าไปภายใน แต่พระราชาทรงเกิดความละอายด้วยเข้าพระทัยว่าเป็นภรรยาของเศรษฐี จึงไม่ได้วางพระหัตถ์บนแขนของนาง แม้ในประตูต่อๆไป ก็ทรงเข้าพระทัยว่าหญิงรับใช้เหล่านั้น เป็นภรรยาของท่านเศรษฐีเช่นกัน จึงไม่ได้ทรงวางพระหัตถ์บนแขนของหญิงเหล่านั้น เมื่อถึงหน้าปราสาท โชติกะเศรษฐี ได้ออกมาต้อนรับ เชิญให้เสด็จเข้าปราสาท แต่พื้นปราสาทที่ประดับด้วยแก้วมณี ได้ปรากฏเป็นเหมือนเหวที่ลึก พระราชาทรงแคลงพระทัยว่า โชติกะเศรษฐี ขุดบ่อเอาไว้เพื่อล่อให้พระองค์ตกลงไป จึงไม่อาจเสด็จต่อไปได้ ท่านเศรษฐีจึงกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ นี้ไม่ใช่บ่อ ขอพระองค์เสด็จตามข้าพระองค์มาเถิด แล้วก็ได้นำเสด็จด้วยตนเอง และในครั้งนั้น พระราชกุมารอชาตศัตรู ซึ่งขณะนั้นยังทรงพระเยาว์อยู่ ก็ได้ตามเสด็จไปด้วย เมื่อทรงเห็นสมบัติเหล่านั้นแล้วก็ทรงดำริว่า ทูลกระหม่อมของเราเป็นคนเขลาจริงหนอ แม้แต่คฤหบดี ก็ยังได้อาศัยอยู่ในปราสาทแก้ว7ประการ ส่วนพระบิดาของเราเป็นถึงพระราชา กลับประทับอยู่ในพระราชมณเฑียรที่ทำด้วยไม้ เมื่อเราได้เป็นพระราชาแล้ว เราจะไม่ยอมให้คฤหบดีนี้ อยู่ในปราสาทนี้ เราจะยึดเอาปราสาทนี้มาเป็นของเรา เมื่อถึงเวลาเสวยพระกยาหาร ท่านเศรษฐีก็ได้จัดอาหารถวายพระราชา โดยคนรับใช้ของท่านเศรษฐี ได้ตักข้าวปายาตเปียก ใส่ภาชนะทองคำ วางไว้ตรงพระพักตร์ของพระราชา พระราชาทรงเริ่มจะเสวยด้วยทรงคิดว่าเป็นอาหาร เศรษฐีเห็นดังนั้นจึงทูลห้ามว่า ข้าแต่สมมติเทพ นี้ไม่ใช่อาหาร นี้เป็นข้าวปายาตเปียกสำหรับให้ความร้อนพระเจ้าค่ะ ต่อมาพวกบุรุษคนรับใช้ตักอาหารใส่ภาชนะทองคำอีกใบ วางไว้บนถาดเดิม แล้วเศรษฐีจึงแนะนำการเสวยพระกยาหาร ด้วยไออุ่นที่ฟุ้งขึ้นจากข้าวปายาตเปียกนั้น พระราชาเมื่อได้เสวยอาหารที่มีรสแปลกใหม่ ก็ทรงเพลิดเพลินในการเสวย เศรษฐีจึงต้องเข้ามากราบถวายบังคมทูลว่า เพียงเท่านี้ก็พอแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์จะไม่สามารถย่อยอาหารที่เสวยมากกว่านี้ได้ เพราะหากเกิดความอึดอัดขึ้น ความเสื่อมเสียจะเกิดแก่ข้าพระองค์ได้ เมื่อพระราชาเสวยเสร็จแล้ว พวกข้าราชบริพารก็รับประทานอาหารที่พระราชาเสวยนั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งแม้รับประทานกันหมดทุกคนแล้ว ก็ยังปรากฏเต็มภาชนะอยู่เช่นเดิม เมื่อเยี่ยมชมปราสาทจนอิ่มตา รับประทานอาหารจนอิ่มกายทุกคนแล้ว พระเจ้าพิมพิสาร จึงได้ทรงสนทนากับเศรษฐี และได้ถามเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐี ภรรยาของท่านไม่มีหรือ เศรษฐีทูลตอบว่ามีพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามต่อว่า แล้วนางอยู่ที่ไหนล่ะ เศรษฐีก็กราบทูลว่า นางกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องอันมีสิริ ไม่ทราบว่าพระองค์เสด็จมาพระเจ้าค่ะ เศรษฐีทราบว่า พระราชาปรารถนาจะเห็นภรรยาของตน จึงเข้าไปที่ห้องของนางบอกว่า พระราชาเสด็จมา ควรที่เธอจะไปเข้าเฝ้า นางยังนอนอยู่ในห้อง ได้ลุกขึ้นถามว่า นายท่าน พระราชานั้นเป็นอย่างไรหรือ เศรษฐีจึงตอบว่า คนที่เป็นใหญ่กว่าพวกเราชื่อว่าพระราชา นางจึงแสดงออกถึงความไม่สบายใจ ได้กล่าวว่า ยังมีคนที่เป็นใหญ่กว่าเราอีกหรือ คงเป็นเพราะเราทำบุญเอาไว้ไม่ดีสินะ เราคงไม่ได้ทำบุญด้วยความศรัทธาเป็นแน่ สมบัติจึงเกิดขึ้นในที่ที่มีคนอื่นเป็นใหญ่กว่า ทานที่เราทำคงทำไปอย่างเสียไม่ได้เป็นแน่ นี่คงเป็นผลของทานนั้น นางพูดด้วยความไม่สบายใจอย่างยิ่ง แล้วถามสามีว่า นายท่าน บัดนี้ฉันจะทำอย่างไร เศรษฐีจึงบอกว่า สิ่งที่เธอควรทำในขณะนี้ก็คือ เธอจงถือพัด ไปถวายงานพัดแด่พระราชาเถอะ เมื่อนางกำลังพัดถวายอยู่นั่นเอง กลิ่นภูษาสำหรับโพกศีรษะของพระราชา ได้โชยมากระทบในตาของนาง น้ำตาของนางจึงไหลออกมาเป็นทาง พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงตรัสกับเศรษฐีว่า มหาเศรษฐี ธรรมดาผู้หญิงมีความรู้น้อย ชรอยเธอจะร้องไห้เพราะกลัวว่า พระราชาจะยึดเอาสมบัติของสามีเราก็เป็นได้ ท่านจงปลอบนางว่า เราไม่มีความต้องการสมบัติของท่านเลย เศรษฐีจึงกราบทูลว่า นางไม่ได้ร้องไห้หรอกพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่า แล้วทำไมเธอถึงน้ำตาไหลล่ะ เศรษฐีจึงกราบทูลว่า น้ำตาของนางไหล เพราะกลิ่นของควันไฟที่ติดอยู่บนภูษาของพระองค์ ปกติภรรยาของข้าพระองค์นี้ ไม่เคยอยู่ด้วยแสงสว่างของเปลวประทีปเลย ย่อมรับประทาน นั่งและนอนด้วยแสงสว่างของแก้วมณีเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่คุ้นกับกลิ่นของควันไฟ ส่วนพระองค์ คงจะอยู่ด้วยแสงสว่างของเปลวประทีปกระมัง จึงมีกลิ่นของควันไฟติดมา พระราชาจึงตรัสว่าก็อย่างนั้นสิท่านเศรษฐี เศรษฐีกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่วันนี้ไป ขอพระองค์จงประทับนั่ง ด้วยแสงสว่างแห่งแก้วมณีเถิด แล้วก็ได้ถวายดวงแก้วมณีเรืองแสงได้ โตเท่าผลแตงโมแด่พระราชา พระราชาเมื่อได้เยี่ยมชมปราสาทและสมบัติของท่านเศรษฐีจนพอพระทัยแล้ว ก็ได้เสด็จกลับไป